แท้แดงสวัสดีครับพบกับสมจุกบุกโลกวันนี้นะครับสมจุกอยู่ที่เลียบชายหาดชะอำแล้วก็ยาวไปถึงหัวหินนะครับตำแหน่งนี้จริงๆแล้วก็จะเรียกว่าเป็นหัวหินแหละแต่เป็นหัวหินช่วงต้นนั่นเองนะครับมาพักที่รีสอร์ทริมทะเลนะครับกับรีสอร์ทที่ชื่อว่าสยามบีชรีสอร์ทครับ เอาละเข้ามาในห้องกันแล้วนะครับที่นี่นะครับก็เป็นห้อง Deluxe Sea View นะครับผมเรามาดูห้องกันดีกว่าว่าที่สยามบีชรีสอร์ทหัวหิน Deluxe Sea View นั้นมีอะไรบ้างอันดับแรกก่อนเลยนะครับหมวกกับร่มเอาไว้นะครับเป็น facility อย่างหนึ่งมีตู้เย็นนะตู้เย็นตู้เซฟนะครับผมข้างในก็มีของมีมินิบาร์เล็กๆน้อยๆนะครับอันนี้ทานฟรีนะครับบริเวณนี้ถ้ามองไปนี่เป็นสะท้อนมาเหมือนเป็นกระจกฮัลโหลใช้พื้นที่ดีมากเลยนะเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นประตูห้องน้ำครับเข้ามาในห้องน้ำเนี่ยห้องน้ำก็แบ่งเป็นที่ล้างหน้านะครับที่อาบน้ำ shower แล้วก็ชักโครกนั่นเองนะครับผมมีผ้าเช็ดตัวให้พร้อมเลยห้องน้ำเนี่ยก็จะมีม่านนะสำหรับให้เราเวลามากับคนรักหรืออะไรก็สามารถมองเห็นทะเลได้นะครับเตียงนี่ นุ่มๆจ้านะครับดึงหมอนก็ดีนะหมอนก็โอเคทีเดียวเตียงก็นุ่มค่อนข้างสบายทีเดียวนะครับแล้วก็มีโซฟาแต่ว่าโซฟาตั้งตรงนี้มีไว้ทำไมมีไว้สำหรับดูวิวครับผมวิวทะเลหันไปปุ๊บเราจะเจอทะเลฮะ นี่นะครับผมทะเลสวยงามเลยทีเดียวนะครับ และนี่ก็เป็นห้องนะครับของที่สยามบีชรีสอร์ทแห่งนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปดูกันดีกว่าว่าอาหารเช้าจะมีอะไรบ้างนะครับวันนี้จริงๆแล้วมาเย็นมากเลยนี่ก็เกือบจะ6 โมงเย็นแล้วนะครับเพิ่งมาถึงก็เดี๋ยวพักผ่อนก่อนละกันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูกันครับว่าอาหารเช้ามีอะไรกันบ้างจ้า
และในช่วงเย็นนะครับก็อดใจไม่ได้จริงๆครับที่จะมาเดินรับลมทะเลเย็นๆในบรรยากาศที่สบายๆเลยครับ
และนี่นะครับก็คือบริเวณชายหาดของด้านหลังโรงแรมนะครับที่ติดกับโรงแรมสยามบีชรีสอร์ทนั่นเองนะครับเป็นชายหาดชะอำแล้วก็ยาวถึงหัวหินเลยตรงนู้นเลยสุดนู่นเราจะเห็นเมืองหัวหินอยู่ไกลๆนะครับ
พอตกกลางคืนก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะครับ เดินรับลมท่ามกลางแสงไฟส้มๆ แล้วก็แสงดาวแสงจันทร์บนท้องฟ้าครับ สำหรับอาหารเช้าของที่นี่นะครับ ต้องบอกว่ามีอยู่เยอะพอสมควรเลยครับ แล้วก็เป็นบุฟเฟ่ต์นานาชาตินะครับ นั่งทานอาหารไปดูวิวทะเลไปต้องบอกว่าทั้งอิ่มตาทั้งอิ่มท้องเลยครับ และนี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่ง EP ของสมจุกบุกโลกนะครับสำหรับครั้งหน้าสมจุกจะพาไปเที่ยวที่ไหนนั้น ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ